โรงเรียนห้วยยาวพิทยาคม เด็กพิจิตรคุณภาพดี มีความสุข โรงเรียนห้วยยาวพิทยาคม ได้เปิดรับสมัครนักเรียนแล้ว รอบแรก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ระหว่างวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง และมัธยมศึกษาปีที่ สี่
น้องๆคนใดที่สนใจสามารถเข้ามาสมัครได้ที่โรงเรียนห้วยยาวพิทยาคมได้เลยค่ะ อย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะคะบ๊ายบา
อย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย
ย